ป้อนข้าวแล้วก็หลับ หลับแล้วหันมาดู หลับ
หลับแล้วครับลูก
ตาก็กินตาก็หลับ
หิวด้วยครับหลับด้วยครับ
กินด้วยหลับด้วยน่าสงสารมากเลยอ่ะ
เขาหิวด้วยแม่เขาก็จะหลับด้ว้ย
โอ ยน่าสงสารกินด้วยหลับด้วย
หลับแล้วปะเอ๊ะ
กินด้วยหลับด้วย
ไม่แล้วไม่แล้วสติขาดไปแล้ว
แล้วนี่จะผัดใส่อะไรล่ะเนี่ย
กินเหรอเฮ้ยหลับแล้ว
นะหลับจะกินด้วยหลับด้วย
กินไปแล้วก็
โอ้โห
หลับแล้ว
มันหลับแล้ว
คงไม่
ไม่
ไม่ไหว
กินแล้วล่ะ
ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเอาไว้ให้กินเดี๋ยวตื่นมา
จบการป้อนข้าวเด็กเท่านี้ดูสภาพตอนนอน
ดูไม่จืด